อ่า ปรับให้มาเท่ากับจอผมก่อนแหมเห็นไหม เมื่อกี้มันไม่เท่ากัน มันก็เลยแปลกๆนิดนึงนะครับผม อ่า สว่างขึ้นอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นนะฮะ มืดไป มืดไปนะฮะ เอา เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค นี่เลยแล้วกันนะฮะ มาถึงก็เล่นแคมเปญก่อนเลย ไม่เคยเล่นนะผม เล่นกับใครดีล่ะ เพย์แคมเปญ มันมีแบบว่า โอ้ยมีเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อ อือหือ โอเค มือใหม่นะผม single player ก่อนแล้วกัน นะฮะ chapter หนึ่งนะครับผม ความยาก normal แล้วกันนะ อย่า อย่า อย่าเถื่อนกับผมเลยนะ เล่นครั้งแรกนะครับผม อ่า Dead Center นะครับ chapter หนึ่ง Hotel นะครับผม ความยากก็ normal นะครับผม มือใหม่หัดยิงนะครับผม นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า ก็เกมนี้ก็รู้สึกเก่ามากนะครับผม เท่าที่ผมจำได้นะว่ามันเป็นเกมที่แบบว่า Left four Dead หนึ่ง นี่มีอยู่ในร้านเกมเกือบทุกร้านนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ย แต่พอภาคสองนี่ก็ อ่า ตอนนั้นรู้สึกจะอยู่มหาลัยมั้ง อ่า ดังไปหน่อยนะฮะ โอเค อ่า เอา ประมาณนี้แล้วกัน
Still here!
Hey! Come back!
รอก่อน อย่าทิ้งกัน
Come back!
เปิด เปิดซับได้ไหมอ่ะ เปิดซับก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีไหมอ่ะ มี มีซับไตเติลไหมอ่ะ ไม่มีซับไตเติลด้วยอ่ะ Audio ไหนดูซิ มีซับไตเติลไหม Enable Voice in Game นะผม ไม่มีนะฮะ ใคร ใครรู้วิธีปรับซับไตเติลบอก บอกผมด้วยนะ อยากเห็นซับไตเติล นะฮะ
Oh, he ain't coming back.
หรือว่าไม่รู้ ว่าเกมเกมสมัยนั้นอาจจะ
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
ยังไม่มี
Gotta agree.
ระบบซับไตเติลก็ ไม่รู้ครับผม
Let's follow them to the mall.
เก็บกด E
Everybody grab a weapon.
เก็บ เก็บเก็บ
I get the feeling we're gonna need 'em.
เฮ้ยเฮ้ย เอาขวานด้วย ขวานด้วย ปั๊บ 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 อ่า ปืนคู่ ปืนคู่ อ่ากด E เอาปืนคู่สิ อ่า โอเคครับ มีเรื่องแน่นอนแบบนี้ ยังไงครับ เก็บแล้ว แล้วไงต่อ
A freaking axe.
ไปครับ ยังไงฮะ อ่า stay together to survive นะครับผม
Jesus Christ, what are these things?
อ๋อ
Reloading.
จอห์นวิก ยิงเข้ายิงเข้าเพื่อน
Reloading.
อ๋อ กดคลิกขวานะครับ ตบนะฮะ ตบ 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 ถามว่าเปลืองกระสุนไหมนะฮะ ไม่รู้ครับ
Reloading.
อ้าว ยังไงครับ ยังไงครับ
Reloading.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนมันมีจำกัดปะเนี่ย อะไรวะ
This is nasty shit.
เอ้า เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Reloading.
เดี๋ยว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 เมื่อกี้โดนอะไรวะ
Look out.
ไหนบอก normal ไง กำลังงงเลย
Reloading. Little guy.
เออ เดี๋ยว
Listen, y'all.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Reloading.
ห้าม ห้ามยิงเพื่อน
We need to pull together as a team.
เพื่อนนะครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนอะไรตายอ่ะ
I am in love with this gun.
กี้โดนอะไรตายอ่ะ แอ แอ
Reloading. Reloading. Jesus, the whole country's falling.
กด E ครับ กระสุนมีแค่นี้นะ
Everybody grab a weapon. I got pills.
มา มา
Weapons over here.
เก็บ เก็บ เก็บมา มา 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 เก็บ เก็บ เก็บปืนแล้ว ยังไงครับ ยังไงต่อครับ
Guess those suits don't stop bites.
อะไรอะ
I'm reloading.
That can't be a bottle of puke, is it?
อ๋อ อ๋อ อะไรอะ
Got a defib unit.
มี ระเบิดด้วยเหรอ
Hey, watch out, man. That
ตัวอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
Reloading. Go inbound.
เมื่อกี้
What is this shit on here? Reloading. Defibrillator here.
Grabbing a shot.
ถามคำเดียวเลยครับ อ๋อ โอเค
Gonna patch myself up.
Grabbing a shot.
Okay, okay. I see what you're doing there.
Oh.
ป๊าบ อ่า ฮิวตัวเองก่อนนะฮะ
Ah.
เก็บครับ เก็บ อ่า โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ คือมั่วมากครับ บอกตรงๆนะครับ
Reloading.
คือเกมมันให้ไปทางไหนวะ อ๋อ โอเค โอเค ทางนี้ไม่ให้ไป ทางนี้ไม่ให้ไป ไปทาง
Damn it, elevator's out. Reloading. Reloading.
Reloading.
โอ้โห World War Z มาก
Smoking thing.
อ้าวมีมี
Boomer
ตัวอะไรวะ
Reloading.
Guess y'all didn't know it hurts to get shot.
ไปไหนต่อฮะ ล่วงไปตายไหมเนี่ย น่าจะตาย เออ มันไม่มี tutorial
Let's find another way. The suit's flammable.
ไม่มี tutorial บอกหน่อยแล้วว่า มันต้องไปทางไหน เอาแอบแอบ
Reloading.
Reloading.
ยิงยิงสิพี่ ยิงยิง โอ้โห ดูถูก
Ah, God damn it! You shooting each other, people. Watch out!
Saving bullets for the zombies.
Reloading.
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟไปนู้นไปนู้นไปนู้น
Reloading. Anti! Blind!
โอ้โอ้โอ้ล่วงล่วงช่วยก่อนช่วยก่อนเดี๋ยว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 
Help! Thanks.
World War Z มาก
Reloading.
I'm gonna reload. Hey, look out! Big
Crazy woman!
อ่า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 ไงครับปึ๊บ
Reloading! Adrenaline shot here. Chest paddles here.
ปึ๊บ
I got the pills.
ปึ๊บอ่าโอ้โอ้
One up.
Shoot me?
Reloading.
Don't shoot me ยิงไปเป็นสิบนัดแล้ว Don't shoot me เนี่ย
Back down the stairs. Pumper. Reloading.
เออ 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 นี่คือเป็นเกมเอามันใช่ไหมเนี่ย โอ้ช่วย ช่วยผมด้วย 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 โอ้ใจเย็นๆ
Reloading.
โดนลิ้นตวัดลากขึ้นข้างบนไปแล้วนะครับผม
Look.
อืม
Reloading.
คือยิงจนกระสุนจะหมดแล้วนะ
Reloading.
Little guy, little guy.
Lip.
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Reloading.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Got a cricket bat. Yes.
มีเรื่องมีเรื่อง
Watch out!
เรื่องเลย
Pipe bomb out.
โชคดี
Cricket bat here.
อ๋อไปครับไปครับโอ้ยปั่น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 ไปไหนไปไหน
Grab the pills.
Defib unit here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกอาวุธกดแล้วเนี่ยไปครับเราต้องหาทางออกจากโรงแรมนี้ให้ได้นะฮะ
Green thing.
โอ้
Oh, what am I covered in?
โอ้ไปไปโอ้ย World War Z มากตอนนี้ตายตายโอ้ยมาเป็นฝูงโอ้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 ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
Thanks.
คือถ้าเป็นโหมดอื่นนี่คือตายไปแล้วอะ
Seriously. I don't know what I'm doing, but
Well, at least I didn't catch the flu.
just hold on.
ฮิวนะครับฮิวนะครับขอบคุณมากครับพี่
Better.
เออเออใครเล่นเป็นบอกด้วยว่าเอ อ
Technically, you're not supposed to use an elevator in a apocalypse, but that might not apply during a zombie
This some sort of nightmare
บอกด้วยว
apocalypse.
goddamn zombie apocalypse and shit.
่า มัน
Shit, shit, shit. The hell are we gonna do?
เลือกเอ่ออาวุธยังไงหรือว่า
Settle down, son.
จะฮิวยังไงนะครับผม
You're gonna be okay. What's your name?
Ellis.
นี่ครับเขา ถามกันว่า What's your name ไอ้
My name's Ellis.
Hey,
นี่ Ellis นะครับผม
name's Rochelle. You?
นี่ Coach นะฮะ
Name's Nick. Don't worry about learning it, because I ain't sticking around long.
อ้าว ทำไมควันฉุย ขนาดนี้ล่ะเฮ้ย
Let's stay together for a little while longer at least, okay, Nick?
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ลงไปนี่เจอแต่ไฟนะอ้าวอ่ะจึ๊กเข้าไป Ellis ไหนครับ
Why we got guns?
ไปไป
Grab and shoot. Search these rooms. Might be something we can use.
บอกเลยมั่วมากมั่วมาก
Down here, that hurt.
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนวะ
That a bottle of
Reloading.
Come on, this way. Reloading.
ตบตบตบเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเยอะไฟเยอะ
Through this door.
มองไม่เห็นเลย โอ้โห
Hazmat guys.
เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Reloading.
What's your name? Don't shoot me. Reload it.
Reloading.
นี่เราจะรอดกันครบไหมเนี่ย
Reloading.
โอเคโอเคออกมานอกได้แล้ว
Gotta reload. Reload. Those guys fireproof.
Dude, don't shoot me.
โดนชูดมีตลอดอะยิงเขาตลอดอะเอ้ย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 
Reloading. Reload.
ปึ๊บปึ๊บจิ้มจึ๊กปึ๊กอือหือโอเคคือเราเราก็ใช้ไปเรื่อยเลยนะฮะ
Reload it.
อ้าว ปิดปิด
I'll hold on to these pills. Ah, a little pick me up.
เข้ามาสิเข้ามาปิดปิดปั๊บเอ อ
Take that, you mealy-mouthed bastards!
สรุปว่าจบอย่างงงๆนะครับผมอ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chapter แรกนะครับบอกว่า The Hotel นะครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมเล่นไปเล่นมานี่งงงงมากครับรู้แค่ว่าบู๊ยิงสนั่นอย่างเดียวนะครับผมก็นะฮะเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ใคร
There's a gun store on the way to the mall.
เล่นเป็นก็บอกผม ด้วยนะว่ามันเล่นยังไงนะ
What do you say we pay it a visit?
คือผมก็สาย
A gun store sounds like a fine place to stop.
บู๊นะอ่ะเก็บปืนได้ยิงอย่างเดียวนะครับผมโอเคครับคลิปนี้คงไว้ประมาณเท่า นี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
Oh, yeah. Oh, yeah.
ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
All good now.